พระธรรม1ซามูเอลนะครับภาษาฮิบรูแปลว่าพระเจ้าทรงฟัง เขียนในยุคเปลี่ยนผ่านจากผู้วินิจฉัยสู่กษัตริย์ประมาณ 1,100 ปีถึง 1,000 ปีก่อนคริสตกาล บทที่1นะครับเป็นเรื่องของนางฮันนาอธิษฐานวิงวอนขอลูกจนคนอื่นหาว่าเมาเหล้าองุ่น แต่ว่านางไม่ได้เมานะครับสุดท้ายได้ลูกจากหญิงหมันจริงๆครับ ตั้งชื่อว่าซามูเอลนะครับรับใช้พระเจ้านะครับในธรรมศาลาในซีโลนนะครับ ซามูเอลถูกเรียกจากพระเจ้าในวัยเด็กนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวของหีบพระบัญญัติที่ฟิลิสเตียขโมยไปในบทที่4นะครับและพระเจ้าก็ลงโทษสุดท้ายต้องเอามาคืนนะครับ ซามูเอลนำอิสราเอลกลับมาหาพระเจ้าในบทที่7มีชัยชนะเหนือฟิลิสเตียนะครับ ในบทที่8ครับ อิสราเอลขอให้มีกษัตริย์พระเจ้าบอกว่าจริงๆแล้วพระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ของชนชาตินี้นะครับแต่ พวกเรา นะครับ อยากมีกษัตริย์พระเจ้าก็เจิมซาอูลให้เป็นกษัตริย์ในบทที่9นะครับโดยใช้ซามูเอลผู้รับใช้เจิมน้ำมันบนหัวซาอูลนะครับ แล้วก็มีเรื่องราวของความสำเร็จของซาอูลและความล้มเหลวของซาอูลนะครับ ความสำเร็จก็คือชนะ ชาวอัมโมนนะครับในบทที่11และบทที่13ทำผิดครับเมื่อชนะแล้วถวายเครื่องบูชาเองจริงๆเป็นหน้าที่ของปุโรหิตนะครับและบทที่15นะครับไม่ยอมทำลายชนชาติอามาเลกที่พระเจ้าบัญชาให้ทำลายเขาซาอูลก็ไม่ยอมทำลายนะครับ ซาอูลปฏิเสธพระเจ้าเพราะฉะนั้นเองพระองค์ก็เจิมดาวิดให้เป็นกษัตริย์ในบทที่16นะครับให้ซามูเอลเจิมกษัตริย์โดยวิธีการที่เลือกคนที่น้องคนสุดท้องของครอบครัวเจสซีนะครับพระองค์ไม่ได้มองที่แข็งแรงนะครับพระองค์มองที่จิตใจ ดาวิด เป็นออกไปรบกับโกลิแอทในบทที่17นะครับ แล้วก็มีชัยชนะด้วยสลิงนะครับและหินนะครับที่เขาเคยชนะตั้งแต่เด็กๆตอนสมัยเลี้ยงแกะนะครับ ซาอูลอิจฉาที่ดาวิดชนะในบทที่18ดาวิดจึงหนีซาอูลไปในบทที่19แต่ดาวิดมีโอกาสที่จะ สังหารซาอูลนะครับ แต่เขาก็ไม่ทำถึง2ครั้งในบทที่24ถึง26สุดท้ายซาอูลพ่ายแพ้แล้วก็เสียชีวิตไปในบทที่28นะครับ พระเจ้าทรงเรียกซามูเอล นะครับผ่านชีวิตของ แม่มดในบทที่28ฆ่าตัวตายหลังพ่ายฟิลิสเตียในบทที่31นะครับ ซาอูลเสียชีวิตในบทที่ 31 บทเรียนสำคัญของ1ซามูเอลก็คือพระเจ้ามองดูที่จิตใจครับ พระองค์ไม่ได้มองดูเรื่องของรูปร่างภายนอกเหมือนซาอูลดูดีแต่ไม่เชื่อฟัง แต่มองที่ดาวิดเขาเป็นคนถ่อมใจถวายเกียรติแด่พระเจ้า ประการที่2คือพระเจ้าทรงมีพระอำนาจพระองค์แต่งตั้งเราได้ และพระองค์ก็ถอดถอนเราได้ครับ ประการที่3ครับการเชื่อฟังสำคัญกว่าแท่นบูชา ซาอูลอยากจะนมัสการพระเจ้าอยากถวายแท่นบูชา แต่ถูกปฏิเสธเพราะไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า ประการที่4ครับพระเจ้าทรงเตรียมผู้นำตามวันเวลาของพระองค์ ดาวิดถูกเจิมแล้วนะครับ แต่ต้องรอเวลาขององค์พระผู้เป็นเจ้า ประการที่5สุดท้ายครับ การให้อภัยและการอดทน ดาวิดไม่เคยแก้แค้นซาอูลถึงแม้มีโอกาส พระเจ้ามองเราข้างในนะพี่น้องครับ